ส่วนบริเวณวัดสุทธิก็เป็นคนลาวที่เข้ามาอพยพอยู่ ผ่านขบวนการที่ว่าเอาวัวเอาควายมาขายหรือพูดง่ายๆว่านายฮ้อย และก็ลาวจากทางเหนือเชียงแสนที่เรียกว่ามณฑลลาวเฉียงสมัยนั้นมาจากเชียงแสนมีบันทึกบอกว่าเป็นคนไทยที่มาอยู่แล้วก็สักลายที่ตัว สักยันต์แบบโบราณก็เรียกว่าลาวพุงดำพอไปถึงถนนตกก็จะเป็นพี่น้องมุสลิมที่อพยพเข้ามาเพราะฉะนั้นในย่านเจริญกรุงเนี่ย ก็จะเต็มไปด้วยผู้คนหลากหลายวัฒนธรรม วัดสุทธิวรารามสร้างขึ้นในสมัยสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ในคราวที่ท่านไปรวบรวมหัวเมืองทางใต้ในตอนนั้นได้ชักชวนพญานครศรีธรรมราชและก็คหบดีชาวสงขลาทั้งสองท่านได้เข้ามาถวายการรับใช้เบื้องพระยุคลบาทของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชได้ช่วยกันสร้างวัดสุทธิวรารามขึ้นในพื้นที่เลียบแม่น้ำเจ้าพระยาตรงฝั่งพระนครในปัจจุบันเดิมวัดสุทธิเราเรียกว่าวัดแคอาจจะเป็นเพราะว่ามีต้นแคเยอะมีพื้นที่อยู่ประมาณ48ไร่หลังจากนั้นได้ประมาณสัก2ปีสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชก็ให้พญานครศรีธรรมราชกลับไปเป็นเจ้าผู้ครองนครที่นครศรีธรรมราชสถาปนาคหบดีชาวสงขลาขึ้นเป็นผู้ครองนครเมืองสงขลาพระราชทานนามว่าพญาสุวรรณคีรีสมบัติเจ้าเมืองสงขลาเนี่ยลำดับที่1ในการต่อมาในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกรวมทั้งพระมหากษัตริย์องค์ต่อมาก็ได้สร้างความเจริญรุ่งเรืองของบ้านเมืองมีการอพยพผู้คนทิศต่างๆเข้ามาสู่เขตพระนครเพื่อช่วยกันสร้างบ้านสร้างเมืองผู้คนก็มาอาศัยอยู่ในแถบย่านเจริญกรุงในปัจจุบันในช่วงนี้เองก็มีการอัญเชิญพระพุทธรูปที่สำคัญจากสุโขทัยบ้าง อยุธยาบ้างอู่ทองบ้างเพชรบุรีบ้าง เข้ามาภายในเขตพระนครโดยเฉพาะนำไปประดิษฐานที่วัดสำคัญสำคัญเช่นวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามวัดสุทัศน์วัดบวรนิเวศแล้วก็อีกหลายๆวัดจนถนนเรียบแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยมีความคึกคักขึ้นถ้าเรามองจากถนนเจริญกรุงในปัจจุบันเราจะเห็นว่าจากพระบรมมหาราชวังขยับมาที่แถวพาหุรัตน์แถววัดสุทัศนเทพวรารามก็จะเป็นที่อยู่ของพราหมณ์จะมีโบสถ์พราหมณ์อยู่หลายแห่งพอเลยมาจากพาหุรัตน์เข้าสู่เยาวราชก็จะเป็นที่อยู่ของคนจีน ซึ่งต่อมาในหลวงรัชกาลที่ 5 ก็โปรดเกล้าให้สร้างวัดเลเนงยี่หรือวัดมังกรในปัจจุบัน เลยจากวัดมังกรย่านเยาวราช ก็มาเป็นตลาดน้อยเป็นที่อยู่ของคนยวนคณะสงฆ์อนัมนิกายก็เริ่มเข้ามาตรงนั้นเขตศรีพญาบางรักก็จะเป็นโซนของฝรั่งมังค่าชาวยุโรปที่อพยพเข้ามาสมัยก่อนเราจะเห็นเป็นอุโบสถโบสถ์สุสานของชาติตะวันตกเยอะขึ้นโดยเฉพาะศรีพญาเนี่ยกงสุลฝรั่งเศสกงสุลอังกฤษกงสุลโปรตุเกสก็จะมาอยู่ย่านนี้ส่วนบริเวณวัดสุทธิก็เป็นคนลาวที่เข้ามาอพยพอยู่ผ่านขบวนการที่ว่าเอาวัวเอาควายมาขายหรือพูดง่ายๆว่านายฮ้อยและก็ลาวจากทางเหนือเชียงแสนที่เรียกว่ามณฑลลาวเฉียงสมัยนั้นมาจากเชียงแสนมีบันทึกบอกว่าเป็นคนไทยที่มาอยู่แล้วก็สักลายที่ตัว สักยันต์แบบโบราณก็เรียกว่าลาวพุงดำพอไปถึงถนนตกก็จะเป็นพี่น้องมุสลิมที่อพยพเข้ามาเพราะฉะนั้นในย่านเจริญกรุงเนี่ยก็จะเต็มไปด้วยผู้คนหลากหลายวัฒนธรรมมีพุทธมีคริสต์มีอิสลามมีศาลเจ้า ศาลเจ้าพรหมเลศศาลเจ้าแม่ทับทิมศาลเจ้าเสืออะไรต่างๆเนี่ยความเจริญรุ่งเรืองก็เกิดขึ้น